กราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประคำเนาะค่ะ มางวดนี้ประคำเพิ่นสิฝันแนวใดค่ะ สิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของประคำค่ะ
เลขก็จะเลขตัวเก่านี่คิดว่า
ตัวเก่าบ่ปะ
คิดว่าตัวเก่าตัวเก่ามันอยู่นะเพราะว่าป้าอันเขียนเลขเสียง เขียนเลขเสียงหนึ่งห้าศูนย์น่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์เขียนกระเสียงกระเสียงว่าแต่ของหาลอตเตอรี่ก็บ่ได้ก็เลยเสียงเบิ่งว่ามันสิเขาบ่เขาบ้านนี้ฝันเห็นเล็กน้อยเล็กน้อยมันอุ้ยมันด่าสารพัดละเพศก็เลยหายให้มันบ้านนี้ผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่านั่นบ่หันมาไกลผู้เฒ่าอยู่ข้างหลังคอยว่ามันสิอยู่ข้างหลังผู้เฒ่า ผู้เฒ่านี่ย่านข่อยย่านข่อยหายเล็กน้อยสิตบเอาคักๆทีล่ะ
ค่ะ
อันเพิ่นว่าอันอีห่าอีหยังเพิ่นก็ด่าน่ะนะเพิ่นเว้าเพิ่นอันบ่แม่นอันนี้ดอกทางหมู่เพิ่นนั่นว่าอย่าไปเว้าให้เพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์น่ะได้หวัดดีเพิ่นท่าแม่บ่หวัดดีเด้อคนพันนั่นบ่หวัดดีดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ข้อยก็เลยเครียดแบบแห้งนะ
ค่ะ
เครียดแบบแห้งศูนย์มากศูนย์อยู่
ค่ะ แบบว่าเครียดจนแบบอยู่เลยแม่นบ่
อยู่แล้วเครียดเครียดจนไห้เครียดให้เขานั่นสิตียังว่าสิตบหนามัน
ค่ะ
ตบหมู่เพิ่นว่าวายเป็นหยังอาจารย์เพิ่นเป็นอาจารย์อะไรสิไปเว้าเพิ่นหยังจักสั่นหมู่เพิ่นว่าหมู่เด็กน้อยนำกัน
ค่ะ
สิตบก็คักเล็กน้อยก้าวร้าวว่า
ค่ะ
พอพอว่ามันอันนี้นะเจ้าของบ่อยากบ่อยากอันนี้ก็เลยว่าอั่นมึงก็บ่อันนี้มึงก็เว้ากูดีๆนี่เป็นหยังมึงคือสิด่ากูไปเรื่อยๆคือสิเว้ากูไปเรื่อยๆก็เลยว่านะ
ค่ะ
เว้าตัวเพิ่นว่าอั่นอิหยังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าแบบ แบบบ่ดีน่ะนะ
ค่ะด่าแบบว่าบ่ดีก้าวร้าวแบบคำหยาบจังซี่บ่
แม่น คำหยาบบาดนี้ก็เลยว่าหมู่เพิ่นน่ะว่าหวัดดีเพิ่นท่าแม่บ่หวัดดีเด้อเพิ่นว่าสิบาดนี้เอาไปเอามาเอามึงบ่ฮู้บ่อาจารย์ได้น่ะมึงบ่ฮู้บ่บาดนี้มันจะคอยย่อ
อ๋อ หมู่หมู่มันบ่
มันยอมคือกัน หมู่มันสองคนหมู่นั่นว่าผู้เฒ่านั่นว่าปล่อยให้มันด่าปล่อยให้มันตีกันก็เด็กหน่อยเบิ่งเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นลบ
ค่ะ อยู่ทางหลังน่ะ
ลบอยู่ทางหลังเพิ่นว่านี้นี้เมื่อไปคนละทางผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้มันตีเด็กหน่อยเบิ่งเพิ่นว่า เหมือนแห้งเหมือนแห้งจนจนไห้จนหัวเมื่อ
อืม
ค่ะแต่ว่าแต่ว่าผู้เฒ่าที่อยู่ทางหลังนั่นเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นคิดสร้างเล็กน้อยบ่
เพิ่นสร้างเล็กหน่อยเพิ่นก็หนี
เพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากให้
หาย
ปลาค่ำนี่ตีเนาะ
แม่นเพิ่นอยากให้ตียังว่าเพิ่นว่าตบมันโลดเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็เหย่าอยู่เพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นบ่มาใกล้นะเพิ่นว่าเด็กหน่อยมันเด็กหน่อยมันสองสามคนสองคนผู้เฒ่ามีสามคนเพิ่นก็ลบหนีลบหนีหนีก่อนเพิ่นว่าอันมันกำลังเหมือนเลยนะมันกำลังสูนเพิ่นว่า
ค่ะ
มันกำลังสูนให้เด็กหน่อยเพิ่นว่าหนีหนีจากมันเพิ่นว่าก็หนีไปคนละทางผู้เฒ่าสามคนหนีคนละทางเด็กหน่อยเพิ่นก็เว้ากันอยู่บัดนี้โอ้แม่นบ่เพิ่นว่า
โสกัน
นั่นที่ละเพิ่นศูนย์น่ะได้เพิ่นมึนแล้วเพิ่นมึนแล้วมึงกล่าวล่าวมึงด่าเพิ่นว่าเด็กหน่อยนั่นว่า
ค่ะ
ว่าสิตบเอาคักๆได้ในฝันนั่น
ค่ะจะหายแห้ง
อื มค่ะ
จะหายแห้งศูนย์แห้ง
จนว่าร้องไห้เนาะ
จนไห้จนไห้จนหูเมื่อจนอันนี้ยังสะอื่นตื่นขึ้นมายังสะอื่นอยู่ไห้นั่น
ค่ะ
ค่ะ
เครียดให้เขา
แต่ว่ากสิดาคำใดหยาบๆก็สิเอาออกมาด่าเบิดเนาะ
เออครับเออ บ้านนี้เพิ่นหมู่ก็เลยว่าอาจารย์เฮ้ยบ่เชื่อดอกเพิ่นว่าเอาไปมาบ้านนี้บัดเพิ่นใจดีเลยเพิ่นว่าอีหลีบ่อาจารย์บอกเพิ่นเพิ่นก็เว้าแนวนี้นะ
เพิ่นได้ขอโทษบ่
ก็บ่ขอโทษก็บ่ขอโทษอีอีอาจารย์อีหลีบอกมันว่ามันก็ว่ามันก็ไปเลยข้อยก็เครียดแห้งข้อยก็มีแต่ไห้กับไห้
เพิ่น ค่ะ
มือมื้อให้เขา
ค่ะ แต่ว่าคำเว้าคำหยังเพิ่นก็อ่อนลงบ่
แม่น
มานำกันจักคนประคำเล็กน้อย
สองคน
สองคนเนาะ
สองคนบัดผู้เฒ่านี้ผู้เฒ่าบ่อยู่ผู้เฒ่าบ่อยู่นำดอกเพิ่นนั้นให้เด็กน้อยมันเว้ากันท้าเพิ่นว่าสิเฮาผู้เฒ่าเฮากลับหนี้เพิ่นว่า
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าเด็กน้อยสองคนมานำกันผู้หนึ่งก้าวร้าวผู้หนึ่งเป็นผู้ห้าม
แม่น
ผู้หนึ่งมันสิฮู้ว่าประคำนี่เป็นอาจารย์เนาะ
บ้านนี้เพิ่นว่าจะไปเว้าให้เพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นว่าสินะเพิ่นก็เฮ้ยน่ะนะเฮ้ยเอาไปมาเพิ่นว่าอันอาจารย์กับอาจารย์ก็หวัดดีหวัดดีเพิ่นก็ย่างหวัดดีกายไปเลยเพิ่นเพิ่นบ่ยอมอันนี้แหละบ่คืออันบ่คืออีน้อยๆตัวนั้นน่ะอีน้อยๆตัวนั้นมันไข้อีน้อยๆตัวแรกน่ะอีน้อยๆมันเคยมาหากูเทื่อกูเทื่อน่ะอีนี่มันดีแต่ว่าอีตัวนี้มันบ่ดีมันก้าวร้าว
ค่ะ ตัวนี้เป็นเด็กน้อยมียิ่งคือเก่าบ่
เล็กน้อยไม่ยิ่งคือเก่า
ทั้งสอง
ทั้งสอง
ค่ะ
ว่าเจะของเสียงเลขไว้ก็มัน
อืมค่ะ
ประคำแจ้งตัว
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
กับห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
อืม
แม่น
ค่ะ แต่ว่าประคำฝันแนวนี้ว่าตัวเลขที่อยู่หรือสิ
บ่เพื่อนอยู่เก่า
อยู่เนาะค่ะ
อยู่แล้วศูนย์แห่ง
ค่ะ
เพราะว่าในความฝันนั้นสูนแรง
ศูนย์แห้งมึนแห้งยังว่า
จนไห้
มึนแห้งจนไห้เครียดแห้งอะนะเฮ็ดจังไรมันบ่ได้
ยกมือขึ้นแล้วสิตบ
เออสิตบก็บ่ตบมันบ่ได้บ่ได้ตบมัน
ค่ะ
เล็กน้อยก็สิแม่นเล็กน้อยมาแต่คุณล่ะเลยบ่อันนี้มันนะแต่ที่
อ๋อ เว้าง่ายง่ายเด็กน้อยบ่แม่นเด็กน้อยคนดอกเนาะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่
บ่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 เคยเห็นหน้าจักเทื่อมาแต่พุ่นละแต่นำนำมานำพุ่นละ
อืม
สิเป็นเจ้าที่เนาะ
ที่อยู่พุ่นนะ
เจ้าที่อยู่ไร่อยู่นาบ่ค่ะ
แม่
ค่ะ
เพราะว่าไปหน้าก็เคยเมื่อเช้าให้ทุกเช้า
อืม ค่ะ
ตอนมาก็บอกสิเมื่อก็บอกเพิ่นนำรักสมรักษา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปให้ไปหน้าได้ขนมนมเนยก็เอาไป
เออ ให้สู้ตลอด
ให้ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขากลับก็บอก
ขากลับก็บอกเมื่อกันเด้อ
ค่ะ
บอกทุกครั้งบ่คุณแม่
บอกทุกทุกเทื่อนล่ะไปทุกอันใดไปก็บอกให้กินยามเช้าก็บอก
อื ม ค่ะ
ค่ะ
บอกยามสิมาก็ให้นำรักสมรักษาลดล่างให้อยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ โอ้
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยคิดว่าเด็กน้อยสองคนที่ฝันเห็นนี่นำมาแต่นาพู้นล่ะโอ้ค่ะก็เป็นคล้ายๆว่าผีผีอยู่นานั่นบ่คุณแม่
นำมาแต่หน้า อยู่หน้านั่นล่ะคือว่าอยู่หน้า
เจ้าที่อยู่หน้าเนาะ แต่ว่าได้ยินคุณคุณแม่เว้าให้ฟังอยู่เพิ่นว่าเป็นบางบทสมัยแต่
ค่ะ
บางบทสมัยแต่พอ
พ่อแต่แม่เนาะ
อื
แต่แม่มัน
ม
พ่อใหญ่นี่ไปอยู่มันก็จังไปนั่งบอกเลขมันนั่งกวยขาอยู่
โอ
มันนั่งกวยขาอยู่ใส่
้
ค่ะ
ค่ะ
กระโจมงามคือหยังกระโจมมันน่ะแบบแบบแบบนั่งหยังนั่งงามเขาน่ะนะนั่ง
โอ้ค่ะค่ะ
นั่ง
ค่ะ
นี่ก็แสดงว่าผีบังบดบ่คุณแม่นำมา
บางบทที่มันลูกเจ้าเขาเจ้านะแต่ว่า
ลูกเขาโอ้
ค่ะ
เออ แต่ว่ามันก็บ่เฮ็ดหยังดอกแต่ว่ามัน
ค่ะ
มันสิว่าจังไดของมันแหล้วบ่ฮู้
คัน
ค่ะ
คือกัน
คันคือหายจังซี่ก็ก็ลบเป็นเป็นกราบไหว้ใจเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ลบอยู่บ่แม่นเพิ่นไหว้ตลอดเนาะ
ค่ะ
บ่
ค่ะ
ค่ะ
สิมันสิมันผิดหม้องใดหม้องหนึ่งนี่นะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของประคำมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ติ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะหนึ่งห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่แม่ค่ำเพิ่นเอาเลขเสี่ยงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็เห็นเด็กน้อยสองคนค่ะท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นว่าคันฝันแบบนี้เลขเพิ่นเข้าแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่ค่ำอีกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ